สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับคืนนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วครับผมทุกท่านนะครับคิดถึงกันมากขอบคุณมากๆที่มาติดตามและที่ยังไม่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับโอ้ยพี่ วันนี้มี ยำมาม่าส้มตำมาม่าขอแนะนำขอนำเสนอว่าอร่อยสุดยอดครับผม ร้านเราที่ผมชอบเปลี่ยนเมนูอันนี้ครับพี่อ่ามาครับผม ทานด้วยกันนะครับทานด้วยกันนะครับ มีใครเคยทำกินแบบนี้บ้างนะครับทำกินไม่ยากครับพี่ส้มตำพี่ ผมผมแนะนำเป็นส้มตำเลยครับผมอันนี้ผมตำตำตำชั่วมาม่าครับ ใส่ไข่ประมาณสามลูกครับผมมะเขือเทศสองลูกนะครับ ผักกาดขาวเตียงกวาครับผมอ่ามาม่าประมาณหนึ่งหนึ่งถุงครับอ่าอร่อยแน่นอนมาครับผม อ่าสวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับผม อืม แซ่บแซ่บ อืม ไข่พี่ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจผมที่ไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เป็นกำลังใจมาเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าปืดเหมือนกันพี่ติดตามมาตามกลับเลยครับผม อืม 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 ถ้าใครชอบถ้าใครคนไหนชอบกินมะเขือเทศที่ลา ผิวสีขาวสวยงาม อ่าเลย สุดยอดครับ นี่มะเขือเทศครับ มาครับ อืม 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 หมดแล้วครับผม อืม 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 หมดแล้วครับทุกท่านครับ ถ้าไม่อร่อยไม่ทำอย่างนี้ได้ครับผม อืม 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 ขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านทุกคนครับผมที่มาเป็นเพื่อนกำลังใจผมนะครับ ขอให้สิ่งดีๆทุกท่านมีโชคดีนะครับเข้ามาในชีวิตของเราครับผม แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับ อ้าวสุดยอดแล้วครับ แซ่บมากเลยพี่ ต้องเผ็ดมากอย่างนี้ครับผมไม่เผ็ดมากไม่อร่อยครับ ขอบผมขอบคุณมากนะครับ